ครับ เสร็จแล้ว
อ่าการใส่ปิ้นล็อกอ่าว่าไปดิ
มันเสร็จแล้วอ่ะ เอาใหม่นะ
เออไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องเอาใหม่หรอกอ่า ปิ้นล็อกอ่านี่เสร็จแล้วใช่ไหมอ่า
วิธี
อธิบายดิ อ่าเอาแล้วอธิบาย ไอ้โบ้มัวแต่หัวเราะมันจะไปอะไรได้วะ